ผมเนี่ยน่าจะเป็นผู้ดำเนินรายการแรกๆในบ้านนี้เมืองนี้ที่ตั้งแต่ทำรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิมาเกือบ4 ปีแล้วน่าจะได้รับกระเช้าขอขมาจากผู้แสดงความคิดเห็นแบบโง่ๆหรือแบบสิ้นคิดมากที่สุดในประเทศไทยถ้านับนิ้วก็พอจะจำได้ประมาณเกือบ50 รายละสาเหตุที่ผมต้องรับกระเช้าเพราะหลายคนจำคำพูดเขามาพูดตามเขาไปจนมีความเชื่อฝังหัวผิดผิดเกี่ยวกับตัวผมในช่วงที่ผ่านมาทำให้ผมต้องให้ทีมงานทีมทนายฟ้องร้องเพื่อให้เกิดความกระจ่างและให้เป็นที่เข้าใจว่าผมเคยทำอะไรไม่เคยทำอะไรผมติดคุกเพราะเรื่องอะไรไม่ใช่เพราะผมโกงชอบว่านักว่าผมโกงโดนเข้าไปทุกดอกในเรื่องนี้เข่าอ่อนเข่าทรุดต่อหน้าศาลเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เที่ยวไปพูดว่าผมโกงเนี่ยให้ระวังตัวไว้เชื่อผมนะฮะผมมีอยู่แล้วหมดทุกคนที่พูดและผมจะดำเนินคดีทุกคนไม่ใช่ผมอยากจะทำท่านผู้ชมครับเพราะแต่ไหนแต่ไรมาชีวิตของผมการทำสื่อมา30 ปี50 ปีผมโดนคดีมาเกือบ200 คดีมีแม้กระทั่งผมเอาเรื่องคนที่มาขอขมาให้ดูนะฮะแล้วก็ล่าสุดท่านผู้ชมรู้ไหมท่านผู้ชมจำนายตั้มบุญเจริญได้ไหมท่านผู้ชมที่เป็น FC ผมคงจำได้ปากสุนัขด่าผมแล้วก็มาออกคอมเมนต์ต่อว่ากูไม่กลัวมึงฟ้องฟ้องแน่จริงฟ้องมาปรากฏว่าฟ้องแล้วท่านผู้ชมศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องอาทิตย์ที่แล้วท่านผู้ชมทายที่แม่งไม่มาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ้นเดือนนี้ศาลจะนัดชี้มูลละผิดแน่นอนฮะคดีมีมูลแน่นอนแล้วก็นายตั้มบุญเจริญก็จะเป็นจำเลยแน่นอนใครรู้จักนายตั้มบุญเจริญบอกมาด้วยนะมึงหนีได้มึงหนีไปปากดีนะพ่อแม่ไม่สั่งสอนท่านผู้ชมที่รู้จักผมจะทราบดีว่าผมไม่ชอบค้าความเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ผิดเล็กน้อยหรือแม้กระทั่งเรื่องที่ผมดูแล้วผมสงสารพอนั่งอย่างสงบเรียบร้อยถามไปถามมาทำงานอะไรครับคุณผมเป็นวินมอเตอร์ไซค์ทำงานอะไรครับคุณผมรับจ้างทั่วไปทั่วไปได้ทำอะไรครับดูแลบ้านกวาดขยะคนประเภทนี้ทั้งนั้นแล้วทำไมคุณถึงทำบอกผมคึกคะนองมีอยู่ไม่น้อยบอกผมเมาเหล้าเอาขึ้นมาผมก็กดไปเลยไม่ได้คิดให้อภัยผมเถอะครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมจะให้อภัยไม่ถือสาแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องตัดใจฟ้องพวกเกรียนคีย์บอร์ดหรือคนในแวดวงสื่อสารมวลชนจำนวนหนึ่งนอกจากยังโง่แล้วยังปากดีประกอบการที่โลกโซเชียลนั้นสิ่งต่างๆแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วการฟ้องโดยพึ่งพากระบวนการยุติธรรมเพื่อสร้างความกระจ่างและเอาหลักฐานมากางกันชัดๆเพื่อหยุดยั้งวงจรอุบาทตามปรัชญาและหลักการที่รายการคุยทุกเรื่องสนธิยึดถือมาตลอดนั่นคือความจริงนั้นมีหนึ่งเดียวสัปดาห์ที่ผ่านมาเผอิญมีประเด็นโกหกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับตัวผมที่ค้างคาเป็นคดีความมาหลายปีเกือบ3 ปีแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2563 จากคุณจุลภาสเครือโสพลหรือทอมเครือโสพลนะฮะพฤหัสบดีที่ 30 มีนาคม 2566 คุณจุลภาสเครือโสพลทอมโพสต์ข้อความจดหมายเปิดผนึกลงใน Facebook ของคุณทอมเองรวมทั้งโพสต์คลิปวิดีโอด้วยกล่าวขอโทษผมต่อสาธารณะกรณีเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2563 หรือเมื่อ 2 ปี 10 เดือนที่ผ่านมาแล้วกล่าวหาว่าผมได้รับผลประโยชน์จากการออกใบอนุญาตทีวีในขณะที่นายทักษิณชินวัตรดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีข้อที่ 2 อ้างว่าผมได้เคยไปเลี้ยงฉลองแชมเปญกับนายทักษิณชินวัตรที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นหรือปัจจุบันเป็นโรงแรมอนันตราแล้วยกแก้วแล้วพูดว่าทักษิณจงเจริญทักษิณจงเจริญข้อที่ 3อ้างว่าเรื่องธุรกรรมต่างๆในอดีตของผมกับธนาคารกรุงไทยนั้นได้ความรับความช่วยเหลือจากนายทักษิณสุดท้ายผมฟ้องคุณทอมเข้าไปแล้วก็คุณทอมในที่สุดบนศาลยอมรับสารภาพว่าประเด็นดังกล่าวนั้นพูดออกมาลอยๆโกหกปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมาเองโดยไม่มีหลักฐานรองรับและคุณทอมก็สารภาพต่อศาลต่อสาธารณะดังที่ผมได้โพสต์ลงไปให้ดูแล้วผมจะไม่เอามาพูดอีกต่อไปนะฮะเพราะว่าผมถือว่าคุณทอมเขาได้มีความเป็นนักเลงพอสมควรที่เขากล้าพอเนี่ยมาขอโทษต่อหน้าสาธารณะในรายละเอียดทุกข้อว่าเขาผิดเขาโกหกผมถือว่านี่ก็มีความเป็นลูกผู้ชายพอผมก็เลยไม่จะเอามาตอกย้ำซ้ำอีกว่าเขาพูดอะไรบ้างคดีนั้นคุณทอมกับผมยืดเยื้อมาเกือบ3 ปีคุณทอมส่งทนายความนักกฎหมายคนโน้นคนนี้ที่รู้จักผมมาคุยด้วยหลายครั้งไกล่เกลี่ยทนายของผมที่ศาลก็หลายครั้งโน่นนี่นั่นจนล่วงเลยไปถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 เพราะว่าเหตุผลที่คุณทอมพยายามเจรจาก็เพราะว่าคุณทอมรู้ว่าแพ้แน่ๆคุณทอมก็เลยยื่นคำร้องต่อศาลว่าเขาขอรับสารภาพผิดกับข้อความที่เขาเขียนหมิ่นประมาทผมนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยก็ยังตกลงกันไม่ใช่ตกลงกันไม่ได้ก็มีการพลาดกันไปตลอดเวลาว่าแล้วคุณทอมจะขอขมาเมื่อไหร่เงินที่จะจ่ายผมนี่จะเป็นยังไงบ้างจบเรื่องคุณทอมแล้วนะฮะก็มีต้นเดือนมีนาคม 2566 ที่ผมออกมานำความจริงที่เป็นหนึ่งเดียวเอามาให้คุณชูวิทย์ได้รับทราบก็มีสื่อบางพวกกับประชาชนบางกลุ่มด้อยปัญญาฟังเข้ามาแบบไม่ได้สับจับไม่ได้กระเดียดเอาประเด็นที่คุณชูวิทย์พูดมาถึงผมแบบไม่ระบุชื่อสื่อมีอยู่สื่อเจ้าหนึ่งคุณชูวิทย์เขาเก๋าเขาไม่กล้าระบุชื่อผมแต่ไอ้สื่อหน้าโง่บางคนซึ่งผมกำลังเรียบเรียงข้อความอยู่แล้วผมจะฟ้องไปแล้วเร็วๆนี้เสือกทะลึ่งเรียบเรียงเรื่องราวแล้วเอ่ยชื่อผมว่าผมคือตัวการอันนี้ทั้งที่เรื่องราวที่เขาเอามาจากคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นั้นคุณชูวิทย์เขาเคี่ยวกว่าเยอะเขาระวังตัวแต่คุณมึงคนนี้เนี่ยทะลึ่งมาทะลึ่งกับผมและคุณรอรับหมายศาลก็แล้วกันนะครับอย่าเพิ่งให้ผมบอกว่าชื่ออะไรให้ผมยื่นฟ้องไต่สวนมูลฟ้องเสร็จเรียบร้อยแล้วศาลบอกว่าคดีมีมูลแล้วคุณมึงคนนี้ก็จะเป็นจำเลยทันทีแล้วผมจะมาเปิดให้ดูว่าไอ้หมอนี่มันชื่ออะไรไอ้หมอนี่ก็คือนักข่าวปากดีคนหนึ่งอวดอุตริทำตัวเก่งแม่งรู้ไปทุกเรื่องคุณชูวิทย์เนี่ยคุณต้องรู้นะฮะว่าเขาไม่ใช่ธรรมดา เขาบอกว่าเขาเรียกว่าตัวเขาเองว่ามหาโจรเพราะฉะนั้นเล่ห์เหลี่ยมทางกฎหมายในการเขียนอะไรพูดอะไรเขาเป็นมวยมีเชิงระดับหนึ่งคุณจะทึกทักขยายความว่าเขาพูดอย่างนี้เขาหมายถึงผมและเอ่ยชื่อผมเนี่ยคุณเนี่ยโง่โดนคุณชูวิทย์หลอกใช้เป็นเครื่องมือทะลึ่งไม่เข้าเรื่องเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเตือนเอาไว้ก่อนนะครับคุณชูวิทย์เขาไม่ใช่ธรรมดาก็คือเรียกว่าเขาไปที่ไหนเนี่ยที่บ้านหลังนั้นมีปูพรมเนี่ยบ้านหลังนั้นไม่ให้เขาเข้าเพราะว่าเขาเคี่ยวเขาลากจนทั้งพรมเนี่ยขาดหมดแล้วคุณยังทะลึ่งเอาคำพูดคุณชูวิทย์มาทั้งที่ในชูวิทย์ไม่ได้เอ่ยชื่อผมแต่คุณเสือกใส่ชื่อผมไปคุณก็ไปเจอผมในศาล